สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีตุลนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพนะ ของอ่าคนโสดราศีตุลแล้วก็คนมีคู่ราศีตุลนะคะ แยกกันไปเลย แล้วก็อ่าเรื่องสุขภาพนะคะ ปิดท้ายในคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชาวราศีตุลเนี่ยพร้อมแล้วรวมถึงลัคนาด้วยนะ ใครที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีลัคนานะคะ อยู่ในราศีตุลสามารถฟังคลิปของชาวราศีตุลในช่องพี่หมอได้ทุกคลิปเลยนะคะ ก็อ่ะเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้อง อ่าเสียเวลานะคะ เราจะมาดูกันว่าความรักของชาวราศีตุลและลัคนาตุลในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ เราจะ เริ่มกันจากคนโสดก่อนเหมือนเดิมนะคะ ขอดูนะ ความรักคนโสดนะคะ ชาวราศีตุลที่ยังโสดอยู่ไพ่เขาเห็น เรื่องราวความรักในเดือนพฤศจิกายนเป็นยังไงบ้าง เจ็ดเหรียญ อ่าหนึ่งถ้วย อ่าขอโทษค่ะ เจ็ดเหรียญเด็กถ้วยนะคะ Chariot อืม อัศวินดาบ เก้าไม้ คิงไม้ค่ะ แปด ดาบ Magician สองดาบ แล้วก็ Emperor เนาะ อืม สำหรับชาวราศี ตุลนะคะ แล้วก็ลัคนาตุลที่ยังโสดอยู่นะ ความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ต้องบอกว่ามันยังเป็นเดือนที่ทำให้ เราเนี่ยอาจจะยังไม่ success นะคะ ใช้คำว่ายังไม่ success ยังไม่ success ในที่นี้เนี่ย พี่หมอมองแบบเอาประเด็นง่ายๆก่อนเลยนะ หลายๆคนเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการมองหาใครสักคนนั่นแหละค่ะ เป็นโสดมานานแล้วเนาะ รู้สึกว่าอยากจะมีใครสักคนนะ ให้อ่าเราเนี่ย อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีใครสักคนเนาะ มาไว้แชร์เรื่องราวต่างๆร่วมกันนะคะ หรือว่า อ่า ก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมีแฟนเนี่ยอยากจะเอาไว้ทำอะไรนะ บางคนก็อยากจะมีไว้ อ่า support กันนะ ไว้แลกเปลี่ยน ไว้แชร์ความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เอาเป็นว่าเราเนี่ยอยากจะมีคนคนนั้นเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่า อ่า พี่หมอมองว่าในช่วงเดือนพฤศจิกเนี่ย ชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลนะคะ ยังไม่ใช่เดือน ยังไม่ใช่เดือนที่เราจะได้เจอกับใครคนนั้นนะ มองว่าก็ยังมองมองหาอยู่นะคะ จริงๆถามว่ามีโอกาสเจอใครสักคนบ้างไหม คือมันก็มีนะ เพียงแต่พี่หมอรู้สึกว่าคนที่จะเข้ามาในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลน่ะดูไม่ค่อยสนใจเขาขนาดนั้นนะคะ อาจจะเพราะว่าอุปนิสัยหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันอยู่นอกเงื่อนไขที่เราอยากได้ หรือว่าไม่ตรงก็ได้ ไม่ตรงกับเงื่อนไขนะคะ คือชาว ชาวตุลเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีเงื่อนไขหรือจะใช้คำว่ามีสเปคก็ได้นะ แล้วก็อยากจะได้คนที่ตรงโจทย์ ตรงสเปคนะ ต่อให้ อ่า เราเนี่ยพยายาม พี่หมอมองว่าตุลหลายคนเนี่ยก็พยายามนะคะ พยายามที่จะ เปิดใจคุยกับคนที่ไม่ใช่สเปคตัวเองบ้างนะ ไม่ใช่ว่าไม่ ไม่มีนะ ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเรื่องมากหรือว่าเลือกเยอะขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าพอเรา เปิดใจคุยกับคนที่ไม่ได้ตรงกับสเปคเราอะ เราก็จะรู้สึกว่านั่นไง อย่างเงี้ย นั่นไงมันก็เหมือนที่เราคิดเลยว่าเออคนแบบเนี้ยมันไม่น่าจะไปด้วยกันกับเราได้นั่นเองนะคะ ก็คือเราแค่รู้สึกดีในช่วงแรกๆนะ รู้สึกดีในช่วงแรกๆ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ก็มีอะไรหลายอย่างมากๆนะคะ ที่ อ่า ทำให้ตุลเนี่ยรู้สึกว่าเออคนเนี้ยก็ยังไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นในเดือนพฤศจิกเนี่ยก็ยังเป็นเดือนที่จะใช้คำว่าตามหาก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ สังเกต energy ตัวเองได้นะ energy ตัวเองเนี่ยเปิดมาก็เป็นเจ็ดเหรียญก่อนเลยนะ ซึ่งไพ่ใบเนี้ยอยู่ในช่วงของการ อ่า รอนะคะ รอผล อ่า ของอะไรบางอย่างนะ รอให้เรื่องเรื่องนั้นมันสำเร็จนะคะ ซึ่งพี่หมอมองว่าเรามองหาค่ะ เราไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง ชาวราศีตุลเนี่ยไม่ได้ปิดกั้นตัวเองในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เพียงแต่ว่าคนที่เรา อ่า มองหาจริงๆ คนที่เราต้องการจริงๆ คนที่แบบใช่จริงๆสำหรับเราเนี่ย ยังไม่ ยังไม่ปรากฏตัวแล้วกันเนาะ เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่เขาปรากฏตัวเข้ามาใน ในชีวิตเราช่วงนี้เนี่ย กลับกลายเป็นว่า เป็นคนที่ไม่ได้ตรงโจทย์ ไม่ได้ตรงใจ ไม่ได้ตรงสเปคเราขนาดนั้นนั่นเองนะ อันนี้ก็คือ อ่า energy ของชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลนะคะ ที่ยังโสดอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็หลายๆคนนะ พี่หมอรู้สึกว่าในช่วงเดือน อ่า พฤศจิกายนเนี่ย เป็นช่วงที่อาจจะ อ่า ไม่ใช่แค่เรื่องของสเปคด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของเงื่อนไขบางอย่าง แต่เป็นเรื่องของ บริบทชีวิตด้านอื่นของราศีตุลเนี่ยทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะทุ่มเทหรือว่าเรียนรู้ใครได้แบบจริงจังนั่นเองนะคะ เอาง่ายๆเลยก็คือเรื่องการงานการเงินการเรียนการศึกษาหรือเรื่องอื่นๆในชีวิตเนี่ยมันมีอิทธิพลกับเราเนี่ยมากกว่าทำให้เวลาที่เราจะเอาไปหาแฟนเอาง่ายๆเนาะมันก็ยากขึ้นนะคะ คือไม่มีเวลาที่จะไปสนใจเรื่องนั้นขนาดนั้นนะ ได้แบบประเดี๋ยวประดาวอะแบบเข้ามาแล้วก็ไปหรือว่ามองๆแล้วก็เลิกสนใจ อันนี้เป็นตัวเราด้วยนะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ พูดง่ายๆก็คือเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มี passion กับความสัมพันธ์ แต่ว่าเราไปมี passion กับเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าสุขภาพหรือเป็นอื่นๆไปเลยเนาะในชีวิตเราที่เราให้ความสำคัญอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนก็เป็นคนโสด อาจจะไม่ได้โสดสนิทขนาดนั้น มีคนผ่านไปผ่านมานะ ให้เราได้แบบสนอกสนใจได้ คิดทบทวนว่าเออเราจะเรียนรู้คนคนนี้ไหมนู่นนี่นั่น หรือบางคนก็อาจจะไปถึงขั้นแบบ เปิดใจคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่ายังไม่เห็นเกณฑ์การพัฒนากับใครแบบจริงจัง ทำได้อย่างมากก็ทำความรู้จัก อ่ะอย่างที่พูดเนาะ ทำความรู้จักเปิดใจให้เขาเรียนรู้กันและกันแบบเบื้องต้น แต่มันไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ อันนี้ก็คือคนโสดนะ ชาวราศีตุล อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดู energy คนมีคู่กันบ้างนะคะ ราศีและลัคนาตุลนะคะ ที่มีคู่แล้วความรักเป็นยังไงบ้าง ควีนถ้วยนะคะ เก้าเหรียญ Judgment The Fool สองเหรียญ สามไม้ สามดาบ The Fierce สิบ ถ้วย และ สี่ ดาบ อืม ต้องบอกว่าชาวราศีตุลนะ ที่มีคู่แล้ว คือในแง่ความรักความสัมพันธ์เดือนเนี้ย มันจะบอกว่ามันแย่ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นช่วงที่เราจะแฮปปี้กับความสัมพันธ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกัน อ่ะ ใช้คำนี้เนาะ ไม่ใช่เดือนที่แบบว่ามีความสุขตลอดทั้งเดือนขนาดนั้นนะคะ ก็มีเรื่อง อ่า เรื่องให้ได้ปวดหัวหรือว่า อ่า ให้ได้คิดให้ได้ อ่า รู้สึกไม่โอเคแล้วกัน เอา เอา เอาแค่คำว่าไม่โอเคพอเนาะ กับมันนะ เวลาที่เราเจอเรื่องเนี้ยก็มีอารมณ์ประมาณนี้ได้บ้างนะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ข้อดีของชาวราศีตุลเนี่ยอยู่ที่ อ่า จะบอกว่าไงดี เหมือนเราในเดือนนี้ค่ะ เราสามารถแฮปปี้มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เวลาที่พูดคำนี้ออกไปเนี่ย หลายคนอาจจะตั้งคำถามอยู่ในใจว่า เอ้า ถ้าเรามี ถ้าเรามีความสุขได้ด้วยตัวเราเองเนี่ย แล้วเราจะมีความรักทำไมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือพี่หมอว่าเดือนนี้ค่ะ มันเป็นเดือนที่ อ่า ชาวราศีตุลกับคู่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาร่วมกันนั่นเองนะคะ เหมือนกับว่าเดือนนี้ไม่เราก็เขาเนี่ยแหละที่อาจจะอยู่ใน อ่า สถานการณ์ที่มันยุ่งยากอะ เหมือนแบบ อ่า ไม่ค่อยมีเวลานะคะ หรือว่าอาจจะเวลาไม่ตรงกันก็ได้นะ หาเวลาให้กันไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่พี่หมอเห็นคือในเดือนนี้มันดูขาดการสื่อสารที่ดีนะคะ คำว่าการสื่อสารที่ดีไม่ได้หมายความว่าเราทะเลาะกันนะ ไม่ใช่แค่ อ่า เราพูดไม่ดีใส่กันอย่างเดียวนะคะ แต่สำหรับพี่หมออ่ะ มัน มันเหมือนกับ เอ่อ การขาดการสื่อสารที่ดีคือ อ่า ไม่ ไม่ได้แบบว่า อ่ะ สมมุติว่าเป็นคู่รักที่อยู่ไกลกันนะ มี มีระยะทางเป็นปัญหา การขาดการสื่อสารที่ดีก็คือเวลาเรามันไม่ตรงกันใช่ไหมคะ เราอาจจะได้คุยกันน้อย บางวันได้คุย บางวันไม่ได้คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันไม่สมูทอะ ไปจนถึงการใช้คำพูดได้ คือมันเริ่มตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยอย่างเงี้ย อย่างการไม่มีเวลาให้กัน การไม่ได้แบบ อ่า ใช้เวลาในการพูดคุยกันนะคะ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ก็คือการทะเลาะถกเถียงกันนะ แต่ไอ้ประเด็นหลังเนี่ยพี่หมอรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่ ไม่ ไม่น่าจะไปถึงขนาดนั้นนะคะ ไม่น่าจะถึงขั้นแบบพูดจาไม่ดีใส่กันหรือว่าทะเลาะกันอะไรขนาดนั้น แต่ แต่พี่หมอมองแค่ว่าในช่วงเดือนนี้ค่ะ ชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลดูแบบไม่ค่อยได้มีเวลาร่วมกัน แล้วก็ไม่ค่อยได้สื่อสารกัน อันนี้คือปัญหาหรือว่าประเด็นหลักๆที่มันทำให้เกิดเรื่องอื่นๆตามมาเนาะทีนี้ยังไงต่อ เมื่อกี้พี่หมอบอกว่าราศีตุลเนี่ยมีข้อดีคือเรามีความสุขได้ด้วยตัวเอง นั่นหมายความว่าเดือนนี้ค่ะ ต่อให้เราเนี่ยมีปัญหา อ่า ในความสัมพันธ์กับคู่เรา เราไม่ค่อยได้คุยกัน เรานู่นเรานี่ แต่เราอยู่กับเขาหรือว่าเรายังคบหาเขาต่อด้วย ด้วยจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจไม่เป็นไรอะเนาะ แต่ว่าเราเนี่ยคือ happy หรือว่าเราโอเค ณ ตอนนั้นท้ายสุดเราก็โอเคนะคะ สมมุติว่าอ่ะเราไม่ได้สื่อสารกันเพราะว่าระยะทางนะ ช่วงนี้ time zone ไม่ตรงกันเลย เวลาไม่ตรงกันเลย ไม่รู้จะเอาเวลาไหนมาคุยกัน คือถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง แน่นอนค่ะ เราจะรู้สึกแย่ เราจะรู้สึกนอย ทำไมเขาไม่มีเวลาให้เรา ทำไมเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน คือมันจะเต็มไปด้วยอะไรแบบนี้เนาะ แต่ในเดือนนี้ตุลไม่ใช่แบบนั้น ตุลกับโอเค มันก็ไม่พอใจหรอกนะ แต่มันทำยังไงได้ล่ะ <laughs> ไม่เป็นไร งั้น งั้นในตอนที่เราอ่ะ ฉันกับเธอว่างไม่ตรงกัน ฉันก็จะไปหาความสุขส่วนตัว อ่า ไปหาความสุขใส่ตัวด้วยวิธีอื่นๆ โดยไม่จำเป็นต้องมีเธอก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย นั่นคือการมีความสุขได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าพอเราเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ อีกคนนึงอ่ะเขาจะไม่มีความพยายามนะ ในความรู้สึกพี่หมอมองจากไพ่พี่หมอรู้สึกว่าเขาเนี่ยก็มีความพยายามมากพอสมควรเลยนะคะ ที่จะประคับประคองความสัมพันธ์และความรู้สึกของเรา และพยายามจะทำให้เราพอใจ ซึ่ง energy เนี้ยสามารถกลับกันได้นะทุกคนก็สามารถเป็นเราที่พยายามทำแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สรุปสุดท้ายมันก็เลยทำให้เห็นว่าราศีตุลและลัคนาตุลในเดือนนี้ อย่างที่พูดค่ะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้แย่ แต่ว่ามันไม่ได้ดีแบบตลอดเวลานะ ขนาดนั้น แล้วก็สิ่งที่เป็นปัญหาแล้วก็อุปสรรคของตุลนะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนสำหรับพี่หมอ พี่หมอมองไปที่เรื่องของการสื่อสารนะคะ มันดูขาดการสื่อสารที่ดีเนี่ย keyword เลยของเดือนนี้ แล้วบางครั้งเนี่ยปัญหาเนี่ยมันก็อยู่ตรงนั้น อยู่ที่เรื่องของการสื่อสารเนี่ยแหละ แต่ว่ามันไม่ มันไม่ได้ถูกแก้ไขแบบจริงจัง คือถึงแม้เราจะเห็นว่ามีคนพยายามเนาะ แต่ว่า อืม จะบอกว่ามันไม่ได้ไปด้วยกันขนาดนั้นนะคะ สมมุติว่าเขาเนี่ยพยายามหาเวลาให้เราเนาะ แต่เราเนี่ยโอเคไม่เป็นไร เธอมีเวลาเธอก็ทำ เธอไม่มีก็ไม่เป็นไรดีพาร์ทดี มันก็ไม่ได้ผ่านการแก้นะคะ แต่มันเหมือนเราแค่ยอมรับ แล้วเราปล่อยเรื่องนี้ไป การแก้จริงๆก็คือเราต้องคุยกัน เห็นไหม เราก็ต้องสื่อสารกันว่า เออ ทำไมเธอถึงไม่มีเวลาให้เรา นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันไม่ใช่การคุยแบบชวนทะเลาะ มันเป็นการคุยกันด้วยเหตุและผลนะ ถ้าจะคุยเราก็ต้องสื่อสารกันให้ดีนะคะ หรือจะกลับด้านกันนะ ก็คือเป็นเราเนี่ยแหละที่ไม่มีเวลาให้เขาอะได้เหมือนกัน แล้วพอเราเห็นว่าเขาเนี่ยโอเคปล่อยวางได้ เขาไม่มาอะไรกับเรา เราก็มีความเข้าใจว่าเอองั้นก็ไม่ต้องอะไรมากอย่างนี้ก็ไม่ได้ เราก็ต้องสื่อสารกับเขาเหมือนกันนะ ท้ายสุดนะคะ ชาวราศีตุลและลัคนาตุล พี่หมอมองว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยังดีอยู่แหละ เพียงแต่ว่าในเดือนเนี้ยมันอาจจะไม่ค่อยได้พูดหรือไม่ค่อยได้สื่อสารบางสิ่งบางอย่างที่มันควรจะเป็นอ่ะ อันนี้ย้ำให้เลยว่าเป็นมันควรจะเป็นนะคะ มันดูแบบปล่อยปละละเลย ไม่ใครก็ใครคนใดคนหนึ่งในที่เนี้ยมันดูปล่อยปละละเลยในเรื่องนั้น แล้วอีกคนเนี่ยก็ดันอยู่ได้ซะด้วย <laughs> ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะ ทำในเดือนนี้คือพยายามหาเวลาให้กันให้ได้นะ พยายามแบบ อ่า มีปฏิสัมพันธ์กันเยอะๆหน่อยนะคะ แล้วก็สื่อสารกันให้ดีนะคะ อันนี้คือ energy ของชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลที่มีคู่แล้วนะ ต่อไปนะคะ สุขภาพค่ะ สุขภาพของชาว ราศีตุลและลัคนาตุลนะคะ หนึ่งดาบ หกไม้ The World นะคะ สี่ไม้ หนึ่งดาบ หกไม้ The World นะคะ สี่ไม้แล้วไปแล้วก็ไพ่คิงเหรียญนะคะ อ่า สุขภาพโดยรวมเนี่ยก็มองว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะ ไม่ได้แย่อะไรนะคะ แต่ก็มีหลายคนอาจจะมีอาการ อ่า ปวดฟันนะคะ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพฟันแล้วกันเนาะ เล็กๆนะ ไม่ได้รุนแรงมากนะคะ แต่ว่ามัน มันดูสร้างความรำคาญนะ เวลาที่เป็นนะคะ แล้วก็ อ่า บางคนเนี่ยนั่งทำงานนานๆเนี่ยก็มีอาการ อ่า เหน็บชานะคะ ปลายประสาทอักเสบใน ในบางคนได้นะ ก็จะเป็นอาการหลักๆที่มองเห็นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถือว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ อ่า แข็งแรงไปจนถึงแข็งแรงมากเลยด้วยนะในบางคนนะคะ แล้วก็มองว่าชาวราศีตุลเนี่ยค่อนข้างจะดูแลตัวเองดี แล้วก็มีคนอื่นดูแลด้วยนะ เออ ไม่ใช่แค่เราดูแลตัวเองอย่างเดียวนะคะ ก็มีคนอื่นคอยใส่ใจคอยดูแลเราด้วย แล้วก็เราเองเนี่ยก็ดูแลตัวเองดีด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ปัญหาสุขภาพในเดือนนี้ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ก็จบแล้วนะคะ สำหรับชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพของเรานะคะ ในเดือนพฤศจิกายน ก็ใครยังไม่ได้ฟังการงานแล้วก็การเงินเนาะ ก็เหมือนเดิมแล้วกันนะคะ พี่หมอก็ฝากให้ทุกคนเนี่ยไปลองฟังกันด้วยนะ การงานการเงินจะออกก่อนเสมอนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครมาฟัง อ่า ความรักความสัมพันธ์แล้วแบบ เอ้ย การงานการเงินยังไม่ออกเหรอ ก็คือแปลว่าคุณอาจจะพลาดนะคะ อาจจะ อ่า ไม่มี อ่า ไม่ ไม่ทันได้เห็นการแจ้งเตือนหรืออะไรก็แล้วแต่แหละ ซึ่งมันจะลงก่อนเสมอนะ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนเนี่ย ไปติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็มันเหลืออีกแค่ สอง เดือนนะคะ ทุกคนเราก็จะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วเนาะ ซึ่งในเดือนพฤศจิกเนี่ยคลิปก็ยังคงคล้ายๆเดิมนะคะ ก็เหมือนเหมือนเดิม อ่า วนลูปไปที่ Pick a Deck Pickacard แล้วก็เข้าสู่ดวง สิบสอง ราศี แล้วก็ดวง อ่า คนของวัน อ่า คนวันทั้ง เจ็ด วันนะคะ คนที่ คนที่เกิดในแต่ละวันเนาะ แล้วก็เดือนธันวานะคะ จะเป็นเดือนที่มีคลิปพิเศษเยอะที่สุดนะคะ ก็จะมี เอ่อ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ แต่พี่หมออะทำไตรมาสนะคะ ตั้งใจจะทำไตรมาสทุกๆไตรมาสเนี่ย ทั้งหมด สี่ ไตรมาสนะคะ ใน หนึ่ง ปี ซึ่งอันเนี้ยไม่มั่นใจว่าจะออกช่วงเดือนธันวา หรือว่าจะไปออกช่วงต้นเดือนมกรานะคะ ก็ฝากทุกคนให้รอตามกันแล้วกันเนาะ เหมือนที่ทำเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ เป็นไตรมาสสุดท้ายของปี หกเจ็ด แต่ว่าคลิปหน้าเนี่ยมันจะเป็นปี หกแปด แล้วเนาะ ก็จะเป็น อ่า รวมๆค่ะ เรื่องดีร้ายอ่ะ ถ้าเป็นไตรมาสเนี่ยจะอ่านเป็นเฉพาะโหมดดีโหมดร้าย เหมือนให้เราอ่ะได้รู้เนาะว่าเรามีข่าวดีอะไรนะคะ ส่วนเรื่องร้ายมีอะไรที่เราต้องระวังเนาะ แต่ว่าคลิปพิเศษในเดือนธันวาก็คือภาพรวมปี หกแปด นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเจาะลงไปที่แต่ละเรื่องเลยค่ะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์ในหนึ่งคลิป แน่นอนว่าคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่หมอจะพยายามทำ time stamp เอาไว้ให้นะ อันนี้คือตั้งใจทำแบบนี้ เพราะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราก็ยังมีคลิป สิบสอง ราศีแต่ละเดือนอยู่นะคะ ซึ่งในแต่ละเดือนมันก็จะละละเอียดมากกว่าอยู่แล้วใน ในเดือนนั้นๆนะเนาะ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยมันเหมือนจะเห็นกว้างๆนะคะ เห็นกว้างๆว่าในปี หกแปด เนี่ยทิศทางเรื่องการงานเป็นยังไง ความรักเป็นยังไง การเงินเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากฝากทุกคนแล้วกันเนาะให้ไปติดตามคลิปนั้นกันด้วยนะคะ ก็ธันวาจะเป็นเดือนที่มี special คลิปอันนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไตรมาสออกด้วยก็จะมีไตรมาสด้วย แต่ถ้าไตรมาสไม่ได้ออกก็จะเป็นปีหน้ามกรานะคะ ฝากทุกคนด้วยแล้วกันเนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณชาวราศีตุลทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ